ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาเจอกันอีกครั้งสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเราจะมาเน้นเป็นชุดหลักร้อย2สูตร พร้อมกับ ตัดคู่คี่ของเรา เราจะมาคัดมาเน้นชุดหลักร้อยของเรากันนะครับ ว่าจะได้ชุดไหนเป็นตัวเด่นตัวเน้นของเรา เราจะมาดูสูตรกันก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ก็คือ เราจะมาใช้ชุดหลักร้อย2สูตร เป็นสูตรที่ง่ายๆ แล้วก็ มาตัดด้วยคู่คี่ของเราจะได้ตัวเลขแค่ไม่กี่คู่ชุดนะครับสำหรับชุดแนวทางของเราชุดนี้ มาดูสูตรแรกของเรา คือตำแหน่งที่เราจะใช้คือหลักแสน 2 ครั้ง หลักร้อย แล้วก็บวกด้วย 8 คงที่ก็จะได้เท่ากับ5 บวก5ได้0ได้0ก็ไล่ไปเลยครับ 0 1 2 3 แล้วก็ 4 ส่วนสูตรที่ 2 นั้นก็คือตำแหน่งที่เราจะใช้คือ ไอ้ข้อ 1 110 หน่วยลบ 1 ก็เดินแต้มไปนะครับ ก็คือ ไอ้1เป็น 8 8บวก4เป็น2ลบ1ได้เท่ากับ 1 ก็ไล่แต้มไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 มันก็จะชนกันอยู่ที่ ไอ้1 2 3 4 เป็นตัวเด่นไอ้เป็นตัวชนนะครับสำหรับชุดนี้ 1 2 3 4 ชนมาถึง 4 ตัว ดังนั้นแล้วเราต้องใช้คู่คี่ในการตัดนะครับ ก็คือคู่คี่ของเรานั้น ก็คือตำแหน่งที่เราจะใช้ก็คือ หลักหมื่น ร้อยคอ3แล้วก็หน่วย คอ3ก็จะได้เท่ากับ3บวก0ได้3บวก1เป็น4ก็ได้เลขคู่ ก็เน้นที่เลขคู่ก็คือ2และ4ตัวเลขที่ออกก็คือ2 2 1ตัวที่เข้าก็คือเลข2นะครับสำหรับชุดนี้ มาดูสูตรต่อไปครั้งต่อไปงวดต่อไปก็คือ ตำแหน่งนี้บวกกัน2ครั้ง หลักร้อยบวกด้วย8ก็จะได้ครับ2บวก8ได้0ก็ได้เท่ากับ5เดินแต้มไปเลยนะครับ5 6 7 8 9สูตรที่2นั้นก็คือ ลบ1 3บวก6เป็น9ลบ1ถ้าได้เท่ากับ8ก็เดินแต้มไป8 9 0 1 2 3ชนกันอยู่ที่8 8และ9เห็นไหมครับ8และ9มาดูคู่คี่ของเราทีนี้ก็คือ หลักหมื่น ร้อย หน่วย ก็จะได้เท่ากับ8บวก9เป็น7 7บวก7ได้เท่ากับ4เลขคู่อีกแล้ว ดังนั้นแล้ว เราก็มาเน้นที่เลขคู่ก็คือเลข8มาออกที่8 4 3ตัวที่เข้าก็คือเลข8นะครับ8เห็นไหมครับเพื่อน สูตรนี้ มาดูงวดต่อไปของเรา บวกกัน2ครั้ง บวกด้วย8 6 6 12บวก8เท่ากับ0ดังนั้นก็เหลือ6 6 7 8 9 0แล้วก็ สูตรที่2นั้น ลบ1 6 6 12 2บวก2เป็น4 4ลบ1ได้สัก3ก็เดินแต้มไปครับ3 4 5 6 7 8ชนกันอยู่ที่6 7 8 3ตัว6 7 8 6 7 8มาดูคู่คี่ของเรา ก็คือตำแหน่งนี้ นี่ ก็เท่ากับ6บวก0ได้6บวก4ได้เท่ากับ0ก็คือเลขคู่วันนี้ เลขคู่ ดังนั้นเราก็มาเน้นอยู่ที่2ตัว ก็คือ6และ8งวดต่อไปออกที่8 6 3ดังนั้นแล้วก็เข้าที่เลข8นะครับ มาดู งวดต่อไปของเรา ก็คือ0บวก0 8 0บวก0ได้0 3บวก8ได้1ก็ได้เดินแต้มไปนะครับ1 2 3 4 5มาดูสูตรที่2กัน ก็คือ ร้อยสิบหน่วยลบด้วย1ได้เท่ากับ2บวก9ได้1ได้11ลบ1ก็ได้เท่ากับ0 0 1 2 3 4 5ชนกันถึง5ตัวเห็นไหมครับชนกันมากถึง5ตัวมันเลยต้องใช้คู่คี่มาตัด ดังนั้นแล้วสูตรคู่คี่ของเรานั้นคือตำแหน่งนี้ นี่ 9 9บวก8ได้7 7บวก9ก็ได้เท่ากับ7บวก9ได้เท่ากับ6ดังนั้นเลข6ก็คือเลขคู่ ดังนั้นชนกัน มันก็จะมีเลขคู่อยู่แค่2ตัวก็คือ เลข2แล้วก็เลข4งวดต่อไปออก209ตัวที่เข้าก็คือเลข2เห็นไหมครับเพื่อน จากชนมา5ตัว ก็จะมาเด่นอยู่แค่2ตัว มันก็ ตัดลงมา ได้เยอะเลยนะครับสำหรับสูตร2สูตรนี้ แล้วก็มาดูงวดต่อไปก็คือ นี่ บวกด้วย8อันนี้2บวก8ได้กับ0 7 7 14ก็4เดือนแต้มไปเลยครับ4 5 6 7 8มาดูสูตรที่2กัน นี่ลบ1ก็6เป็น0ได้4 4ลบ1เท่ากับ3ก็เดินแต้มไป3 4 5 6 7 8ชนกันถึง5ตัวอีกแล้วสำหรับชุดนี้ เราต้องมาใช้คู่คี่ของเรามาตัดอีกครั้งหนึ่งก็ตำแหน่งก็คือชุดนี้ นี่ ก็3ไอ้7บวก3ได้เท่ากับ0ดังนั้นแล้วก็ได้เท่ากับ3 3นี่เป็นอะไรเป็นเลขคี่3เป็นเลขคี่ก็จากชนกัน5ตัวเป็นเลขคี่แล้วก็มาเน้นอยู่ที่5และ7งวดต่อไปออกที่779ก็เข้าที่ เลข7นะครับสำหรับงวดนี้เข้าที่เลข7นี่ ก็สถิติก็ถือว่าเดินเข้ามาดีนะครับมันก็เต็มกระดาษพอดี เรามาก็มาหน้าใหม่ของเราทีนี้งวดที่เราจะใช้ปัจจุบันของเราก็คือ งวดต่อไป มาตำแหน่งที่เราจะใช้ว่าจะได้ตัวไหนนั้นเรามาดูกันนะครับก็คือตำแหน่งแรกก็คือ นี่ บวกด้วย8ก็8 8 16 8 8 16 6บวก4ได้0ได้เท่ากับ8ดังนั้นก็เดินแต้มไป8 9 0 1 2มาดูสูตรที่2กัน ตำแหน่งนี้ ลบด้วย1 9บวก1เท่ากับ0เหลือ6 6ลบ1ก็ได้กับ5ก็เดินแต้มไปนะครับ5 6 7 8 9 0ดังนั้น ก็ชนกันอยู่ที่8 9 0ก็คือชนกัน8 9 0 8 9 0มันจะชนกันอยู่ที่890นะครับสำหรับงวดนี้แล้วก็ทีนี้เราจะมาตัดด้วยคู่คี่ของเรานั้น จะเน้นว่าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ถ้าเกิดได้เลขคู่ มันก็ได้2ตัว ถ้าเกิดเป็นเลขคี่ มันก็จะเด่นอยู่แค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆก็ตำแหน่งที่เราจะใช้ก็คือ ตำแหน่งนี้ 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 จะได้ตัวไหนก็0ไม่มีค่า เอา4มาบวก7ก็ได้เท่ากับ11ดังนั้นแล้วเลข1เป็นเลขคี่ใช่ไหมครับเพื่อนๆเลขคี่ มาชนกันอยู่ที่890เลขคี่เราก็คือเลข9เห็นไหมครับ ก็คือตำแหน่งนี้9 9จะเป็นตัวเด่นสำหรับสูตรนี้นะครับ9 x x ตำแหน่ง x นั้นมันก็ไม่ยากเพื่อนๆตำแหน่ง x ของเรานั้นมันจะมีอีกสูตรหนึ่งของเรา เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะตำแหน่ง x ของเรานั้นมันก็ไม่ยากนะ ถ้าเกิดเราจะมาจับเพราะว่าเพื่อนๆจำสูตรมาเฉพาะ10หน่วยได้ไหมล่ะนี่ชุดนี้สถิติการเดินเขายาวมาค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับมาดูสูตรที่1กันเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน มาแนะนำสำหรับสูตรที่1กัน ก็คือสูตรนี้เห็นไหมครับส่วนมาก2ตัวหน้าเขาเนี่ย ชุดเนี้ย2ตัวหน้าเขาจะไม่มาเห็นไหมเพื่อนๆนี่ นี่ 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 เห็นไหมจนมาถึง ครั้งล่าสุด งวดที่เราใช้งวดที่แล้วเราก็ได้ลงให้เพื่อนๆดูอยู่นะ2ตัวหน้าเห็นไหมแต่ว่าเรามาเน้นเลข7มันก็เข้าที่เลข7ของเราด้วยนี่เห็นไหมนี่เรามาขีดเส้นไว้นี่มันก็เข้าที่เลข7ของเรานี่ เพราะว่าไอ้ งวดที่แล้วของเรามันดับเลข5ไง ก็มันเน้นที่เลข7มันก็มาเฉพาะ10หน่วย มาดูงวดนี้ตำแหน่งที่เขาไม่มาก็คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ ดังนั้นแล้วตัวชนมันก็เหลือแค่ตัวเดียวก็คือเลข7ชุดเนี้ย เลข7ชุดนี้ดังนั้นแล้วมันจะมาเฉพาะ10หน่วยดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมาประกบเป็นคู่ชุด มันก็จะมีแค่2ชุดเองนะครับเพื่อนๆก็คือ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูก็คือมันจะเป็นชุดนี้ ก็คือ9 x 7แล้วก็9 7 x ตัว x คือตำแหน่งไหน เพื่อนๆ คนใหม่ก็คงจะ ยัง ไม่รู้นะครับว่าตำแหน่ง x อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวไหนนั้น ก็ มันจะมีสูตรหนึ่งของเราอยู่นะเพื่อนๆ สำหรับเด่นของเราที่เด่นเยอะที่สุด ที่ผมให้เด่น ไป8และ3ก็ เพื่อนๆก็ลองไปประกบดูนะครับตำแหน่ง x ที่ผม เว้นไว้เนี่ย เอา8กับ3ไปใส่ก็ได้เพื่อนๆ เอา8ก็ได้เอา3ก็ได้สำหรับชุดนี้ก็ลองเอาไปใส่ดูมันก็แค่ ไม่กี่คู่ชุดเอง ก็คือชุดนี้ ยังไงยังไงก็ เอาชุดหลักร้อยมาฝาก พร้อมกับชุดมาเฉพาะ10หน่วยของเรา เน้นๆมาให้แค่เหลือแค่ตัวเดียวจากชนมา2ตัว ก็คัดให้เหลือแค่ตัวเดียวดังนั้นแล้วเพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะรู้นะครับว่า ตัว x ตัวนี้ ที่ผม ยังไม่ได้ใส่ผมจะเอาชุดไหนมาลงเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจดี ดังนั้นแล้วก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวมาพอสมควรแล้วบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ